ครับกลับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมก็ พาพี่ๆน้าๆมาอยู่ที่บ่อดินหรือว่าบ่อทรายที่เปิ้นขุดเอาดินเอาทรายไปขายนะครับเป็นบ่อร้างนะครับบ่อเก่าแล้วปลามันเข้ามา มาอยู่เองนะครับปลามันเข้ามาเอ่อ มาเจริญเติบโตเองในบ่อนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยบ่อ หลายๆแห่งอะบ่อตกปลาหลายแห่งอ่างเก็บน้ำหลายๆที่นี่คือคือตอนเนี้ย เพิ่นสั่งปิดกันนะครับหนักนะครับช่วง ช่วงโควิดระบาดนี่ครับ มันมีที่ไปนะครับก็เลยหลบมาอยู่คนเดียวนะครับที่บ่อดินบ่อทรายนี่ดีกว่านะครับปลอดภัยดีนะครับก็ ตอนนี้ก็เอาสปิวมาตกนะครับอยู่หลังเดียวนะครับเล่นสปิวหน้าตั้งนะครับขอเดียวแล้วก็ เห็นบ่อเนี่ย เห็น มันเป็นบ่อดินที่อยู่แถวบ้านนะครับเอ่อ ปลานิลก็นักอยู่นะครับแต่หมูมันจะกินก่อนนะครับแต่ผมก็อ่อยไปแล้วนะครับอ่อยไปนักอยู่ ก็เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมผลงานนะครับว่าจะมีตัวนานาได้รับชมก่อนนะครับก็วันนี้ก็อยู่แถวบ้านนะครับ มาแก้ไปไหนไกลนะครับ บ่อปลาหลายบ่อเพิ่งก็ปิดนะครับอ่างเก็บน้ำก็ปิดนะครับภาคเหนือครับเป็นเป็นบางอ่างก็เริ่มปิดกันหมดแล้วนะครับ เลยอยู่ใกล้ๆบ้านดีกว่านะครับ แล้วก็ ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ ลบมาอยู่คนเดียวดีกว่าครับน้านะครับสบายใจดีครับ โดยรอบเป็นป่านะครับ ก็อ่อยอาหารไปแล้วก็มีปลาขึ้นเยอะอยู่นะครับ แต่เป็นปลาน้อยนะครับ ก็ยังดีนะครับ ถ้ามันกินก็โอเคอยู่ครับ ก็แก้ง่อมแก้เหงาได้ครับ ก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะให้ดูทุ่นนะครับ ตั้งไว้สามสี่ข้อนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับนะนะ อ้าวมีคนมาตัวหาแล้วครับ โอ้โหมาได้น้อย โอ้น้อยมาตัวหา เป็นได้พ่อง บ่บ่
ไอ้โบเบ็ดเบ็ดอยู่มื้อนี้นะเดี๋ยวสักวันผมไปนั่ง ผมไปจะเจ้าหน่อยนะถ้ามันจะมานั่งเสียกันเดียวให้มันหูแหก่อน
<laughs>
เดี๋ยวมัน
จริงเหรอ
นั่งก็บ่ได้
บ่มาน้อยไอ้บอกแล้ว โอ้
อยู่จักโอ้
นายบูไม่เอาหาครับ
อยู่ฮะ อยู่เขาเข้าอ่ะ เดี๋ยวสักวันผมจะไปอยู่
นะความจริงมันเป็นบ่อใหญ่กว่านั้นหมอหูเป็นบ่อน้อยเหรอ
มันเข้านะ
อืม ครับเอ่อตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงนะครับพอดีมีธุระอยู่นะครับเอ่อพอดีผบ.โทรตัว เอ่อให้ไปส่งซื้อครัวนะครับ จำเป็นได้เก็บเบ็ดนะครับแล้วก็ปิกนะครับคำสั่งด่วนนะครับคำสั่งท่านผบ.สั่งเก็บของแล้วก็ไปส่งซื้อของที่ตลาดนะครับอ่าต้องเก็บของกลับแล้วครับวันนี้ก็ เอ่อถือว่ามาอ้อยไม้ เอ่อละไว้ เอาไว้มาจอมเตื้อหน้าแล้วกันนะครับเอ่ออ้อยอาหารมันเกยก่อนนะครับเป็นบ่อดินบ่อทรายล้างนะครับ เอ่อบ่อ เอ่อแบบ บ่อเก่า ตั้งแต่สมัยผมเป็นละอ่อนแล้วนะครับบ่อ มันมันตีแบบ ตีล้างนะครับอ่า ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ตัวนะครับพอดี มันก็กินอยู่นะครับแต่ทุ่นมาจมนะครับกำลังมากระตอกอยู่นะครับ เอ่อกำลังเข้านะครับเอาไว้วันหน้าก็มาจอมใหม่นะครับอ่อยละไว้ก่อนนะครับ เอ่อวันนี้มีธุระนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอ่อ แต่หลายบ่อก็ปิดลงแล้วนะครับ เพราะว่าโรคโควิดก็กำลังระบาดนะครับ ระบาดในรอบที่สองนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ทุกๆท่าน ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเพื่อว่าจะได้รับชมคลิปเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งละไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ